นายประจน ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้ นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการแถลงข่าว การจัดการประกวดนางสาวเชียงใหม่ ประจำปี 2565 ร่วมกับ นางวิภาวรรณ วรพุทธิพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และนางสิริรัตน์ โอภาส วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ณ ศูนย์การค้าเมญ่า ไลฟ์สไตล์ ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้สาวงามทั่วประเทศไทย ได้ลงชิงชัยและแสดงศักยภาพของผู้หญิงไทยในการเชื่อมโยงอัตลักษณ์ความเป็นล้านนาสู่สากล อีกทั้งเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์เมืองเชียงใหม่ ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และเป็นแบบอย่างด้านวัฒนธรรม การส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณี จริยธรรมล้านนา ให้อยู่คู่แผ่นดินล้านนา เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชน รวมถึงเป็นทูตสายสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ ในการร่วมกิจกรรมงานเทศกาลด้านการท่องเที่ยว ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ